มาดูอีกรอบนะคะสำหรับท่านใดที่เป็น เข่า เข่าบวม เข่าติด เข่ายึด สาเหตุเพราะอะไร สาเหตุเพราะว่า อ๋อฝากช่องก่อนนะคะ ช่องยายนุชคนตัวเล็กนะคะ วงเล็บหมอนุชนะคะ นวดแก้อาการนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดชมด้วยนะคะ ช่วยดันด้วยเด้อ มาค่ะ เมื่อเช้าเห็นยายฮันนี่ ป้าฮันนี่ค่ะ เห็นเขาแกบวมมาก สาเหตุที่ยายเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ สาเหตุที่ป้าเป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ หรือหลายๆท่าน ที่เป็นเหมือนป้าฮันนี่นะคะ พิเศษนะคะ ทีนี้จะ มาอธิบายอีกครั้งหนึ่ง จะมาลงคลิปอีกครั้งหนึ่ง กับเหตุการณ์ที่ป้าเป็นเข่าป้าบวม สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าการที่เราทำงานหนัก พูดง่ายๆว่าไม่ ไม่ใช่ว่ามีแต่ป้าทำงานหนัก ทุกคนทำงานหนัก แม้แต่นุชทำงานหนัก ถ้าเราทำหนักมากๆ คือพูดง่ายๆ ถ้าเราไม่รู้จักผ่อนคลายตัวเอง หรือเราผ่อนคลายตัวเองไม่เป็นเนี่ย มันก็จะทำให้เรา อ่า ทำให้เข่าเราบวม ทำให้เข่าบวมเหมือน เหมือนเข่ายายฮันนี่ เหมือนเข่าป้าฮันนี่นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เส้นยึด เส้นติด พอเส้นติด มันก็ทำให้เลือดลมเราไม่เดินใช่ไหม เลือดลมเราเดินไม่สะดวกใช่ไหม มันก็ไปถึง พูดง่ายๆถึงปลายเท้านั่นแหละ เลือดลมเราเดินไม่สะดวก มันก็จะทำให้เท้าเราอั้นลม พออั้นลมมากๆ มันก็จะทำให้เข่าบวม เส้นติด เส้นยึด เส้นจม เหมือนป้าฮันนี่เป็นอยู่นะคะ มันก็จะทำให้ปวด จะเดินก็เดินไม่ไหวนะคะ เดินแทบจะไม่ไหวนั่นแหละ วิธีรักษาเบื้องต้นให้ตัวเองสิ่งที่ใกล้มือเรา รักษาง่ายมากค่ะ ป้าจ๋า หนูเห็นป้าแล้วหนูสงสารป้าเมื่อเช้าเห็นบวมมาก เพราะว่า <laughs> บวมเข่าบวมมาก เพราะเข่าบวมอย่าไปตกใจมากนะคะ เพราะว่าเลือดลมเราไม่เดินก็จะทำให้อั้นลม เรามีแค่ อ่า น้ำมันมะกอก กับยาหม่อง ยาหม่องโอสถทิพย์ ยี่ห้อไหนก็ได้ ถูกแพงไม่สำคัญ ขอแค่ว่า เรารู้จักวิธีนวด รู้จักวิธีใช้น้ำหนัก รู้จักวิธีแก้อาการเบื้องต้นให้ตัวเองง่ายค่ะ เหมือนที่นุชทำให้ป้าดูนะคะ ทำไมถึงเอายาหม่อง กับน้ำมันมะกอกใส่กันจะทำให้ลื่นค่ะ จะทำให้ลื่นจะทำให้เรารักษารักษาเข่าเราง่ายหรือรักษาส่วนที่เป็นง่ายขึ้น จะทำให้เส้นคลายไว เรามาใส่มือเรา มาใส่มือเรา เบาๆลูบไปก่อนคลึงก่อนคลึงเส้นก่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนส่วนไหนที่ยายเป็นส่วนไหนที่ปวด เน้นหนักหน่วง พอคลึงเสร็จแล้วใช่ไหมคะคือเอาน้ำหนักที่ป้าลงได้อะ น้ำหนักที่ป้าฮันนี่ลงได้แค่ไหนก็แค่นั้นทำไปทุกวันทุกวันก่อนนอนทำนี่ก่อนจะนอนทำเนี่ยรีด รีดทั้งรีดทั้งหมด รีดใต้น่องเนี่ยรีดลงไปเลย ทำไม่เป็นอาจจะแรกๆอาจจะยังไม่ชินอาจจะยังทำไม่เป็นทำไม่คล่อง แต่ทำทุกวันทุกวันป้าจะรู้สึกดีว่าเออตรงไหนควรลงน้ำหนักยังไงยังไงเหมือนที่นุชทำให้ดูนะคะเนี่ยเส้นมันจะติดตรงนี้เนี่ยเส้นยึดตรงนี้พอเส้นยึดมากๆมันก็จะทำให้เข่าเราบวม เลือดลมเราเดินไม่สะดวกมันก็จะทำให้บวมเนี่ยเนี่ยเน้นหนักหน่วงรีดไปเลยค่ะเนี่ยใครเป็นท่านใดเป็นอยู่ ทุกท่านนะคะที่เป็นอยู่นะ รักษาอาการเบื้องต้นสิ่งที่ใกล้มือเรารักษาง่ายๆขอแค่ มียาคลายเส้นกับน้ำมันมะกอกเพราะว่ามันลื่นลื่นเนี่ยเวลาเรานวดเนี่ยมันจะคลายเส้นเราไวมันจะทำให้เราไม่เจ็บ มันจะทำให้เราไม่ระบบมากเนี่ยนุชก็เป็นนะไม่ใช่ว่านุชไม่เป็นนะนุชเห็นป้าฮันนี่แล้วเมื่อเช้าน่าสงสารมาก บวมมากคลิปนี้พิเศษนะคะพิเศษนะคะ ป้าฮันนี่นะคะแต่ทุกแต่ทุกท่านที่เป็นทำได้เหมือนที่นุชบอกป้าฮันนี่นะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งนุชจะไป กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะคะเพราะว่าเราก็สายนั้นเหมือนกันรับรองว่า คนอย่างนุชร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ติดตามดูได้ค่ะในช่องยายนุชคนตัวเล็กค่ะ วงเล็บหมอนุชนะคะป้าฮันนี่ทำเหมือนที่นุชบอกนะคะเนี่ย เหมือนที่นุชบอกนั่นแหละ เนี่ยจะสบาย